สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค ตัวผมก็ยังอยู่ในเมืองนี้อยู่นะครับ เลเวลตอนนี้ไม่ค่อยได้ขยับไปไหนนะ 173 เหมือนเดิมนะครับ เล่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ เลเวลไปค่อนข้างช้าละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู raffle ของผมหน่อยละกัน วันนี้เพิ่งจะเข้ามาดูนะครับ ว่าได้อะไรบ้างยังไม่รู้เลย โอเค อ่ะ รับไปทีละอัน 1,000 อันนี้ได้เฉพาะแค่เหรียญแดงนะครับ อันนี้ 8,000 เหรียญแดงด้วย แล้วก็อันนี้ก็ 8,000 โอ้โห ได้ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ 4,000 เองนะครับ ปาปูเลตัส นะครับ แค่นี้เองหมดแล้ว ที่เหลือก็ต้องไปรอลุ้นเอาวันถัดไป แต่ว่าวันถัดไปน่าจะพอลุ้นอยู่นะ 60,000 52,000 นะต้องรอลุ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็แหมไม่แน่เหมือนกัน อ่ะ โอเค ก็หมื่นกว่าๆนะครับ โอเค ตามนั้น อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันอันแรกเลยแล้วกันเนาะ อาจจะเอาตั้งแต่ง่ายๆจนไปถึงยากเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการลงบอสนะครับ ของผมก็มาลงบอสที่นี่ก่อนนะครับ นี่มาบาล็อกเลยนะครับ อันนี้คุ้นเคยกันดีนะ เพราะว่าเป็นบอสที่ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยใช่ไหมครับ ที่เราจริงๆต้องบอกว่าเป็นบอสตัวแรกเลยที่ผมมา เพราะว่าเราจะต้องทำการมิ้นตัวละคร ซึ่งเงื่อนไขในการมิ้นตัวละครเราก็ต้องมาตีบาล็อกเนาะ โอเค บาล็อกก็เป็นบอสที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าก็จะต้องรอเวลานิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ช่วงนี้เราก็มาเก็บลูกบอลตรงนี้มันครบก่อน มันครบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเขาเรียกเก็บลูกแก้วเนาะ เก็บลูกแก้วให้มันครบก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวฮีโร่เนาะ ก็เดี๋ยวรอเวลาอย่างเดียวที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ เป็นวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีเนาะ ก็จะเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ 7 วันเนาะ ที่ อาชีพใหม่กำลังจะเข้ามาซึ่งเท่าที่พอทราบจากเพื่อนๆเนาะก็มีคน รอเล่นอาชีพใหม่กันเยอะมากๆเลยนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะลองเล่นดูแล้วแอบจะถ้ามีเวลานะอยากจะลอง แอบปั้นตัวละครขายสักหน่อยนึงเพราะว่าอันนี้คาดเดาด้วยตัวเองนะส่วนตัวนะครับคิดว่า ราคาตัวละครนะครับน่าจะขึ้นไปพอสมควรเลยสำหรับอาชีพใหม่นะเพราะว่า มันมีอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้อยาก เริ่มเล่นใหม่อ่ะอยากจะซื้อผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่เป็นคนไม่อยากจะเริ่มเล่นใหม่ นะครับ รู้สึกเหนื่อยอันนี้คือความคิดหนึ่งเนาะที่อยากจะปั้นตัวละครมาขายเพราะว่าน่าจะได้ราคาดีครับอันที่สองคือขี้เกียจละถ้าเกิดไม่มีเวลาปั้นจริงๆนะครับ แม้แต่จะปั้นขายหรือจะปั้นมาเล่นเองก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็อาจจะใช้วิธีการรอสักพักหนึ่ง นะครับก็เล่นตัวหลักตัวอะไรอย่างนี้ไปก่อนอย่างตัวเนี้ยเราก็เล่นไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดอยากลองเล่นตัวใหม่อาชีพใหม่เนี่ย ก็อาจจะ รอให้ราคามันลงสักหน่อยนึงนะครับแล้วเราก็ไปซื้อแต่ว่าซื้อในที่นี้คือคงไม่ได้ปั้นต่อคือซื้อมาเล่นเลยก็คืออาจจะต้องแบบเลเวล ส่วนตัวผมนะผมอยากให้ได้เลเวลสัก140ขึ้นไป นะครับแล้วก็จะลองเล่นดูเพราะว่า140เนี่ยคิดว่าพวก skill พวกอะไรต่างๆมันก็มีมาครบหมดแล้วรวมถึง พวก ค่าอื่นๆด้วยเนาะ hyper skill น่าจะมาแล้วใช่ไหมผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ140เนาะ hyper stat อะไรเงี้ยมาแล้วนะครับ140ก็มันทำให้เราได้เล่นได้สนุกมากขึ้นนะครับ จริงๆช่วยได้เยอะนะสำหรับผมผมมองว่า hyper stat เนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ผมมาเล่นตัวนี้เลยนะวันนี้ผม พอดีเพิ่ง กลับมาจากออฟฟิศนะครับก็จะ ยังไม่ได้เข้าตัวอื่นเลย นะครับเราก็มาอัด คลิปของตัวนี้ก่อนเลยนะครับจริงๆผมมีตัวรองที่จะต้องเล่นเมื่อคืนผมเล่นตัว Marksman ไป เยอะอยู่เหมือนกันนะก็สนุกดีครับสนุกดีแล้วก็ไปลอง ตีบอสก็ตีได้เยอะอยู่นะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าจะตีได้เพราะว่าตอนแรกจะ ซื้อมาเนี่ยแค่จะฟาร์มอย่างเดียวนะครับเรากะว่าจะมาเก็บ ตรงอีเวนต์ตรงHero Festa ตรงเนี้ยนะครับแต่ปรากฏว่า ใช้ตัว Marksman เก็บได้ไวกว่าเหมือนกันนะ โอเค ไปเรื่อยๆแล้วกันผมไปซาคุมต่อนะอันนี้ก็ง่าย นะครับใช้เวลาแป๊บเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป อ๋อแต่อีกอย่างหนึ่งคือผมยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ Marksman พยายามเล่นให้เข้ามืออยู่นะ เมื่อวานไปนั่ง กด skill อยู่นะครับ ไปนั่งเซตอยู่โทษทีไปนั่งเซต ค่าไปนั่ง set skill ต่างๆ อยู่ว่าเอ๊ะเราจะเอาไว้ปุ่มไหนดีนะที่มันแบบจะ คล่องมือหน่อย นะครับ เพราะว่า ปกติผมจะใช้ 2 มือในการเล่นเนาะ มือขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ยซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็พวกการปล่อย skill ผมก็จะใช้ปุ่มที่คุ้นเคยอยู่แล้วอ่ะก็คือพวกปุ่มพวก WASD เนี่ยนะครับปุ่มเนี้ยนะครับที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะเวลาเล่นเกมอะไรอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะใช้ปุ่มเนี้ยซะส่วนใหญ่ นะครับ คราวนี้ก็พยายามให้มันอยู่ในปุ่มนี้แหละ นะครับไปอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะดูว่าเอ๊ะนิ้วไหนที่เราใช้บ่อยนะครับ แล้วก็กดให้มันคล่องก็พยายามไปเซตอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้บ่อยๆ นะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะอย่าง Marksman เองเนี่ย skill การฟาร์มกับ skill การตีบอส ใช้คนละ skill นะครับ เดี๋ยวผมขอ ไปด้วยเลยแล้วกันนะไปฮอนเทียวต่อแล้วกัน เหตุที่จะต้องใช้คนละ skill เพราะว่ามันมีความสามารถที่แตกต่างกันเนาะ skill บาง skill นะครับ เน้นตีแค่ค่าเดียว แค่ตัวเดียว นะครับ เพราะนั้นมันก็เน้นการตีบอส แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะ skill ฟาร์มมันก็จะเป็นอีก skill หนึ่งที่เน้นตี เยอะๆหน่อยนะครับ ตีเป็นวงกว้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นก็คนละ skill กัน ผมว่าผมจะลองซื้อนี้มาใช้ด้วย สัตว์เลี้ยง ผมใช้ฟรีมาโดยตลอดเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ ทุกตัวละครผมใช้แต่ตัวฟรี นะครับ ก็อยากจะลองเอามาเล่นดูด้วย เพราะว่าถ้า จะเอาตัวละครไปฟาร์มจริงๆเนี่ย มันก็จะต้องมีตัวที่ช่วยเก็บ เงินให้เราด้วยเนาะ จะทำให้เราเนี่ย เก็บเงินได้ไวด้วย เก็บเงินได้เร็ว แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะแบบ เดินไปเก็บใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น มันจะช่วยเราในการ earn ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไปต่อครับ ตอนแรกว่าจะซื้อ ชุดเพิ่มเนาะชุด Unchained เพิ่มคิดว่า ทำไปทำมา ขอไปฟาร์มก่อนละกัน ชุด Unchained ก็ น่าจะรอได้นะเพราะว่าจริงๆเราอ่ะคือผมเองอ่ะไม่ได้เน้นไปตีไกลอะไรไกลเพราะว่า คือรู้ limit ตัวเองครับว่าเรามีเวลาไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะ เน้นเนี่ยฟาร์มเน้นตีบอสเน้นวนบอสไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะตีบอสที่เราพอตีไหว นะครับ คงไม่ได้แบบไปไกลมากกว่านี้นะครับ แค่นี้หลายตัวเราก็ตีไม่ครบแล้ว นะครับ เพราะว่าเราเล่นหลายตัวด้วยเล่นหลายตัวเนี่ยใช้เวลา อย่างตัวเนี้ยกว่าผมจะลงทุกอย่างครบหมดเนี่ยอยู่ราวๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ แล้วพอเราเล่นหลายตัวเนี่ยมันก็คูณไปอีกเอาโอเคบางตัวเราอาจจะใช้เวลาแค่ไม่นาน นะครับเพราะว่าลงไม่ได้เยอะ แต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็รวมๆกันมันก็หลายชั่วโมงอยู่นะผมมีเวลาวันหนึ่งผมมีเวลาเล่นประมาณสัก3 ชั่วโมงอะโดยประมาณนะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ได้ damage เยอะไปก็ จะช่วยในเรื่องของการตีได้ไวขึ้นหน่อยนึง แค่นั้นเองครับ ตีบอสจบบอสได้ไวขึ้นแต่ว่า ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะสามารถไป ตีบอสได้เยอะๆหลายๆตัวได้เพราะว่าเนี่ยผมยังเก็บคอนเทนต์ไม่หมดเลยคือถ้าเกิดวันไหนเนี่ย ที่ ไม่ได้มีเวลาเยอะๆจริงๆอ่ะผมก็ไม่ไปเก็บพวกปาปูเลตัสนะไม่เก็บหรือแม้แต่กระทั่ง อย่างตอนเนี้ยอย่างไอ Monster Park อ่ะ Monster Park ยังไปอยู่ อย่าง Party Quest Cross World เนี่ยบางวันก็ไม่ได้ไป ใช่ไหมครับก็มันต้องดูเวลาด้วยเพราะว่า บางครั้งใช้เวลานานมากเลย นะ ก็เอาที่พอไหว นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกันเนาะ น้องไปน้องฮิล่าต่อแล้วกัน น้องฮิล่า อันนี้ก็ไม่ยากครับ จริงๆผมไม่เคยเล่น Maple Story มาก่อนใช่ไหม ก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าตัวไหน เก่งขนาดไหนนะครับ คือเราก็คิดว่าอ่ะมันก็คงน่าจะคล้ายๆหลายๆเกมมั้งที่แบบมันก็มีจุดเด่นแต่ละตัวละครเนาะแต่ว่าโอ้ เกมนี้เป็นเกมที่มีอาชีพเยอะมากๆนะครับก็เลยแบบเฮ้ยอาชีพแปลกๆใหม่ๆอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเฮ้ย มันเก่งขนาดไหนเนาะ อย่างเช่น Bowmaster กับ Marksman เงี้ยเฮ้ยมันต่างกันยังไงนะ มันก็เป็นสายธนูเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไง พอลองไปเล่นดูโอ้โห บอกเลยว่า ไม่รู้เป็นที่ patch นี้หรือเปล่านะผมว่า Marksman ค่อนข้าง OP มากๆเลย ได้ลองเล่นแล้วแบบโอ้โห รู้สึกมันเกินไปนิดนึง <laughs> damage อะไรต่างๆการตีเร็วด้วย damage เยอะด้วยโอ้โหมันค่อนข้างโกงหน่อย ถามว่าเลือดโอเคอ่ะข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องข้อด้อยแล้วกันข้อด้อย อาจจะเป็นแค่เลือดน้อยกว่า แต่จริงๆอ่ะมันพอยืนได้อยู่นะ มันก็พอชนได้บางช่วงแต่การที่ Marksman มีการเคลื่อนที่ที่ได้ไวแล้วก็ การกระโดดอุ้ยตายเลย การกระโดด2ครั้งได้ติดๆเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ผมลองเอามาเล่นดูผมก็หลบบาง skill หลบอะไรได้ อย่าง ผมไปเล่นกับโวลีออนใช่ไหม โอเคล่ะไอจังหวะที่ แป๊บนึงนะ ผมขอเอานี้ จังหวะที่เขาปล่อยเลเซอร์มาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้ผมกระโดดสวนไปเพราะว่า ลองเสี่ยงเอาคือถ้ากระโดดสวนได้ผ่านได้เราได้ตีต่อเลยป่ะมันเร็วแต่ถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมามันก็จะตาย แต่ถ้าเป็น อย่างเป็นฮีโร่เนี่ยเลือดเยอะกว่าเนี่ยมันก็ยังไม่ตายถูกป่ะมันยัง คือมันจะเลือดมันลดแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดว่า เป็นอย่าง Marksman เนี่ยกระโดดสวนไม่ได้ครับกระโดดสวนคือตายถ้าสมมุติมันพลาดขึ้นมาผมก็เลยแบบมันต้องมีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วกันก็คือต้องกระโดดห่างหน่อยแล้วก็รอจังหวะค่อยกลับมาตีแต่ว่า ด้วยการที่ damage เขาเยอะอ่ะ มันทำให้เขาจบได้ไวนะ จริง แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอ่ะ อาจจะไม่ได้เน้น อัพเพื่อมาตีบอส ผมจะจบบอสได้ช้าแต่จะฟาร์มได้ไว นะครับคือถ้าจะมาตีบอสจริงๆอ่ะพวกค่า Defense Ignore พวก มันคือเจาะเกาะพวกหรือพวก Critical Damage อะไรเงี้ยมันต้องแบบเยอะๆจริงๆใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะคือก็กะเอามาฟาร์ม มันก็เลยจะเก็บ จะตีบอสได้ช้ากว่าอย่างเนี่ยถ้าเกิดผมมาตี น้อง ฮิล่าอย่างเงี้ยผมใช้เวลาในการตีนานนะ นานกว่าจริงๆผมว่านานกว่าตัวนี้ด้วย เพราะว่า damage มันตีบอสไม่ค่อยเข้า ผมไม่ค่อยหลบนะอันเนี้ยจะไม่หลบเพราะว่า เลือดมันยังเหลืออยู่แต่นี้น่าจะตายแล้วล่ะ เอาไม่ตายด้วย แต่ถ้าเป็น marksman จะยืนแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง2อาชีพผมว่า อาชีพนี้เล่นง่ายกว่าฮีโร่มันเล่นง่ายตรงที่ว่ามันถึกอ่ะมันถึกกว่าเยอะ นะครับมันไม่ต้องแบบไปกระโดดกระโดดตีมันก็แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเรายืนตีได้ยาวๆเลยถูกปะไม่ต้องหลบ แต่อันนั้นต้องคอยหลบคอยปักเสาอะไรอย่างเงี้ยด้วย นะครับ อ่ะหายไปซะ debuff มันไป เฮ้ยผมไม่แน่ใจเกมนี้มีสุลต่านไหม เห็นหลายๆเกมอ่ะแบบ เติมกันหนักมาก พวกเกมอะไรอ่ะ อย่าง Night Crow อย่าง Ragnarok เนี่ยเติมกันแบบ หนักจริงๆนะ เติมหลักแสนเข้าใจว่าบางคนเติมหลักล้านด้วยนะอย่าง Night Crow เนี่ยเติมหลักล้านด้วยตายละ แต่เข้าใจได้ครับคือ เกมภาพมันสวยจริงนะครับแล้วก็ เกมภาพสวยแต่แอบเล่นยากเล็กๆแล้วกันคือพอช่วงแรกเล่นง่ายครับช่วงแรกมันตีได้สบายเนาะแต่พอ อัพไปถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย เราต้องไปตีตัวที่มันยาก ตัว ขั้นนั้นเนี่ยเราเริ่มตีตัวที่มันยากแต่มันกลับกลายว่ามันยากกว่าที่เราจะตีได้ ทั้งนั้นที่เราก็ทำ quest มาโดยตลอดและก็อัพเลเวลมาโดยตลอด นะครับแต่เราไม่มีของ มันก็เลยเหมือนเป็นการบังคับไกลๆว่าจะต้องเติมนะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะต้องอัพตัวเองให้เก่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่อะไรต่างๆเพื่อมันจะได้บวกทุกอย่างให้เราถูกไหม เลเวลอะไรด้วยนะครับอาวุธเพราะนั้นเนี่ย ก็เลย มีคนเติมเยอะเพราะต้องการแบบเป็นผู้นำ ของเซิร์ฟใช่ไหม นั่นแหละ คนที่ไม่เติมก็เลยสู้ไม่ไหวครับ ผมเองก็เป็นสายที่ไม่ได้เติมกะว่าจะเล่นฟรี นะครับ ก็มันถึงจุดนั้นอ่ะ มันจะถึงจุดนั้นไวไปหน่อย กะว่าถ้าเล่นอีกสักพักหนึ่งอาจจะเติมเล็กๆ แต่กลายว่า มันดันไปถึงจุดที่เราตีไม่ไหวก่อน เรารู้สึกเราเล่นไปแป๊บเดียวเองอะแล้วเราตีไม่ไหวแล้วอะก็เลยเลิกนะครับ เสียดายมากเพราะว่าเป็นเกมที่รอ เป็นเกมที่ผมรอนานมากเลยนะ กว่าจะเข้าใช่ไหม เสียดายพอเล่นแล้วแบบ เล่นแล้วอ่ะประทับใจภาพนะ ภาพสวย แต่เสียดายเรื่องของระบบนิดนึง อาจจะพลาดนิดนึงแหละผมว่า ออกแบบเกมมานิด อาจจะ พลาด นิดนึง นะ ไม่น่าแบบ คือเขาน่าจะต้องเลี้ยงผู้เล่นฟรีไว้ด้วย นะครับ เพราะผู้เล่นฟรีเนี่ยในอนาคตเขาอาจจะเติมเงินก็ได้ ถูกไหม ผมไปไหนต่อ เมื่อวานก็ Party Quest เล่นไปแล้วไง ผมไปอันนี้แล้วกัน ผมไปนี้ดีกว่า จะได้ไม่นานเกินไป Monster Park
No hesitation. I am the sword. No hesitation. No hesitation.
แต่พูดถึงไปดูสตรีมเมอร์หลายๆท่านเนาะ ที่แบบของ ครบเลยอะนะครับ เขาตี one hit อะ โหแบบ สุดยอดจริงๆ มันแบบมันเท่มากเลยนะ คือแล้วมันก็แบบ โหตีแล้ววนตีแล้ววนไปได้เรื่อยๆอะมันสุดยอดมากครับ แล้วค่อนข้างไวครับ ค่อนข้างไว ของผมไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะ One Hit Kill เนี่ยทำไม่ได้ครับ ด้วยอาชีพด้วยนะผมว่าต่อให้ของครบก็ไม่น่าจะถึงนะ ไม่น่าจะได้นะ ถ้าจะตีที่เลเวลใกล้เคียงกันนะ น่าจะยากอะ ต้องทำของแบบ แน่นแน่นแน่นจริงๆเลยอะแน่นแบบแน่นมากๆจริงๆน่าจะได้
One with the sword.
ไป อาจจะลงแค่ตาเดียว
One with the sword. No hesitation. No hesitation. Face my sword.
ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะว่าเหมือนคนเล่น สายโจรมันไม่ได้เยอะ แรกๆผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะมันกระโดดได้แบบไกลมากอะ แต่ ตอนนี้รู้สึกคนเล่นไม่เยอะอะ เผลอๆกลุ่มพวกนักดาบพวก ฮีโร่พวกพลาดินยังเยอะกว่าอีกอะ แต่ mage เนี่ย mage เยอะจริง mage เยอะ mage กับ marksman เยอะครับ หรือมันไม่เด่นทางด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่า หรือว่ามันต้องมีของแบบ หนักๆกว่านี้ ผมไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวรอดูแพท อาชีพใหม่เดือนหน้าที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย6อาชีพเนี่ยนะครับ ว่ามีคนเล่นมากน้อยขนาดไหนเนาะ พอและประมาณนี้เนาะเล่นแบบนี้ ก็มานั่งเล่นเรื่อยๆครับให้กับ เพื่อนๆดู นะครับคง แต่ผมชอบเล่นไปด้วยเล่าไปด้วยเนาะมันก็แบบเป็นความสุขของผมเองแหละนะครับ มันก็สนุกดีนะ มันเหมือนเรามีเพื่อน เล่นมีเพื่อนพูดคุยด้วยมันไม่เหงาครับถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวมันจะเหงาไง โอเคก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ